พวกเราจับกุมไปและพวกเราจะแกล้งเขาโดยแผนการมีอยู่ว่าเมื่อเราจับเขาไปแล้วเราจะให้ผู้ช่วยนั้นออกคำสั่งกับเอเลียสและข่มขู่เขาว่าถ้าไม่ทำตามแล้วก็นายจะไม่มีชีวิตรอดกลับไปแต่เราจะไม่ทำให้เขานั้นได้รับอันตรายอย่างเด็ดขาดเลยเขาจะไม่เป็นอะไรพร้อมหรือยังโฮโฮโฮ ขอโทษน้องชาย ลุกขึ้นมา
ว่าอะไรวะคนกำลังนอนว่า ขอนอนก่อน
เอเลียสแกจงตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจะไปจะ
ถ้าไม่อยากตายลุกขึ้นมาแล้วนั่งนิ่งๆซะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
ตอนนี้แกได้โดนลักพาตัวมาเพราะฉะนั้นอย่าพยายามขัดขืน
มันต้องเป็นเรื่องตลกแน่ๆเลย
ถ้าแกคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกแล้วก็แกคิดผิด
ว้าคนจะนอนอะไรวะ
สิ่งที่แกต้องทำแล้วก็จะรอดชีวิตออกไปจากที่นี่คือแกต้องฟังฉัน เอาละฉันรู้ว่าแกกลัวแต่ไม่ต้องกลัวฉันจะไม่ทำร้ายแกแกไปขโมยมะม่วงคนข้างบ้านมาใช่ไหม
ว่าแค่ลูกเดียวเองจะอะไรนักหนาวะฮะแปลว่าก็ไม่อยู่ละเฮ้ย
หยุดไม่งั้นจะยิงแกแน่นั่งอยู่นิ่งๆ
ของจริงเหรอวะ วะกูตดหรือเปล่า
ห้ามตดไม่งั้นแกจะเป็นลมก่อนเข้าใจไหม ร้องเสียงวัว
มอ
วัวป่วยหรือไงเอาไหม
หมอ
เอาละต่อไปเสียงแกะ
บ้า
ถอดเสื้อออกซะ
ถอดทำไมวะ
เอามาเถอะนะ
กูหนาว
แกโดนฉันยิงหรือไงเนี่ยถอดออกมาซะ
นั่นมันเป็นโจรปล้นเสื้ออะไรกันวะ
เร็วเข้า
กูกำลังถอดมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
เอามา นั่นแหละอย่างนั้นแหละถอดออกเลย
เขาเขินนะ
ถอดออกมาจะซักให้เสื้อมึงเคยซักบ้างปะเนี่ย
ซักสองสามทีตั้งแต่ซื้อมา
โคตรเหม็นเอาไปถูพื้นในพื้นจะสะอาดไหมเนี่ย
มึงก็ซักก่อนเข้าไปถูก็ได้
เอาล่ะต่อไปเลียหูตัวเอง เร็วเข้าอย่างนั้นแหละทำไป
ใครมันจะมาทำได้วะ
เลียหูไม่ได้เลียข้อศอกหมาดิ
ข้อศอกหมาอะกูเลียข้อศอกตัวเองก็ได้
นั่นแหละอย่างนั้น เอาให้ถึง3 2พอแล้วเอเลียสนายไม่มีความพยายาม
ว้ากูขอโทษ
ต่อไปถอดกางเกงออกซะ
ทำไมกูต้องถอด
ฉันจะเอาไปให้หมาฉันใส่
กางเกงกู 3,000 เอาไปหมาใส่ก็ให้ใส่แล้วซักกูด้วยนะ
รีบถอดแล้วเข้าหมาฉันจะใส่ไปตลาด
แม่งหมาเดินตลาดได้ด้วย นายไม่ต้องการเงินเหรอ
ฉันไม่ต้องการเงินฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นฉันแค่ต้องการทรมานนายและต้องการเสื้อผ้าให้หมาใส่
เอานี่เอาไป
ต่อไปนายต้องถอดรองเท้าแล้วก็เลียมันโดยที่เพิ่งเหยียบขี้หมามา
อะไรนะ
เลียรองเท้าที่เหยียบขี้หมามา
ไม่ได้มีขี้หมาอย่างเดียวมีขี้ไก่ด้วย
ต่อให้มีขี้ไก่นายก็ต้องเลียนายคิดว่ามันบิดและชิมครีม
ก็จะมาจับ ก็ได้วะ
นายจะจุ่มนมก่อนไหมนายถึงจะกล้าเลียมันก่อนที่จะเอากล้วยยิงนายตายเลียมันซะ เร็วเข้าอย่าชักช้า
โอ้ย ขี้ไก่นะเว้ยไม่อร่อยเลย
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่อู๋อะ วะตรงนี้ก็มีกูหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย โอ้รสชาติมันโคตรว้าว แวะ
เอาละต่อไปนายมองกล้องแล้วบอกว่าชีส
อะไรนะยายกูยิ้มตอนไม่แปรงฟันเหรอ
ตอนนี้แหละฉันจะแบล็กเมย์นาย
ฟันกูยิ่งห่างอยู่ด้วยนะ
ไม่สน ถ้านายไม่ทำตามฉันจะเอากล้วยยิงนายรีบทำมันซะ ชีดถ้าแกไม่ได้บอกฉันว่าแกยิ้มเมื่อกี้ฉันนึกว่าคนเมากาวทำให้มันเข้มแข็งกว่านี้หน่อยนะไหมชีดอะไรแบบนี้
ชีด
นายแม่งไม่ไหวเลยวะ นายพอจะมีเหตุผลอะไรให้ฉันปล่อยนายไหม
มีแน่นอน
บอกเหตุผลของนายมาสิ
คือฉันมียายที่บ้าน ที่ต้องดูแล
นายกตัญญูเหรอฉันไม่เชื่อนายหรอก
เอาความจริงก็ได้ทั้งนั้นกูจะกลับไปนอนง่วงนอนนะคิดถึงหมอนนุ่มๆ
แล้วนายมีเหตุผลอะไรอีก
ต้องกลับมาหำไปซุกท่อรถ
เหตุผลของนายฉันไม่อยากจะปล่อยนายไปเลยแต่ฉันเป็นห่วงนายนะจะปล่อยก็ได้ แต่ว่านายจะต้องทำอะไรสักอย่างก่อนเป็นสิ่งสุดท้าย และสิ่งที่ฉันจะต้องการจากนายก็คือ ถอดกางเกงในที่เหลือตัวเดียวของนายออกซะ
ฮะอะไรนะ
ฉันจะเอาไปฝากกระเทยข้างบ้าน
โอ้กูโคตรคุ้ม
ถอดมันออก
ไม่เว้ย ไม่มีทางอย่างเด็ดขาดไม่มีทางเด็ดขาด ก็ยอมมึงก็ได้
จะให้ฉันลากกระเทยมาเอาถึงนี่ไหมรีบถอดเร็วเข้าก่อนที่นายจะได้เป็นผัวกระเทย
มึงเอามานะเว้ย
ก็เร็วเขาสิฉันจะโมโหแล้วนะ
กางเกงในกูเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะฆ่ากูนะไหม
เอาเป็นว่าฉันไม่เอาแล้วฉันจะปล่อยนาย
เฮ้ยมึงหลอกกูมานะขอบคุณล่วงหน้าเพื่อน
พอฉันเปิดออกนายต้องวิ่งเลยนะ
ทำไมกูต้องวิ่งด้วยนะ
3 2 1
อาปะจ๊ะชิบหายแล้วกู อาปะจ๊ะทำไมมันโล่งโจ้งขนาดนั้นล่ะกูควรทำยังไงเดี๋ยว หาที่หลบหาที่หลบวะ หำกู เออจะปะจ๊ะไม่มีอะไรครับ กางเกงกูกางเกงกูอยู่ไหนใครขโมยกางเกงกูไปวะ อย่าถ่ายอย่าถ่ายมึงจะมาถ่ายร่องตูดกูทำไมเนี่ยหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษอะไรก็ได้ตอนนี้เอาไม่กูปิดหำสักแผ่นเถอะมุดใต้ท้องรถก่อนก็ได้วะ